นิวศรพิษนะครับ กัดดีกัดไว ก็ต้องนิวศรพิษ
อยู่ในร่องไหนดิ แล้วน้าน้าแปลกไหมว่าทำไมทำไมฝั่งเนี้ยมันไม่ปลาไม่อยู่เลยนะ
ร้อน
เออ หาใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ฝั่งนี้มันโล่งไงร้อน
นิวศรพิษ
อุ้ยเรียบร้อย ตีลังกากัดเลยอ่ะ
เออ กัดกระชากลึกไม่ทัน อ๋อ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับกัดดีกัดไว
เฮ้ยตัวนี้
ต้องนิวศรพิษ
ไซส์ดีว่า
สุดยอดมากฮะ กับนิวศรพิษโอ้ไซส์ใหญ่ขึ้น ไซส์ใหญ่ขึ้นนะเพราะไซส์เล็กขึ้นมาหมดแล้วก็เลยได้ไซส์ใหญ่
เออ
ครับ ยางนิวศรพิษ สกิดเป็นตายทุกตัวครับนิวศรพิษกับปลาช่อนท้องนาครับช่อนนาน้ำท่วม นิวศรพิษเป็น เหยื่อที่นั่นหนึ่งแก ปรับปรุงพัฒนา ทุกรูปแบบ ให้ใช้ได้งานได้ทนทานยาวนานมากกว่าเดิม กัดดีกัดไวนิวศรพิษเยี่ยมครับ